โอปปะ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 
หนึ่งวันที่ยูนานกับ
คิวเทโอปปาเอาบึดจำบึด
แล้วที่นี่คือทะเลสาบเอ๋อไห่ครับ ทะเลสาบที่สุดจะโรแมนติกโอบล้อมด้วยเทือกเขาฉางซานมาที่นี่อาจจะได้พบเจอรักแท้ บรรยากาศเย็นสบายเหมือนอยู่ในห้องแอร์ แต่วิวสุดจะอลังการนะครับทุกคน
ปวดเหตุเว้ย
แล้วสาวๆ คนไหนโสดมา test ระบบพี่จีนกันได้ที่นี่ มาทริปนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรสนุกคิวเทก็จะช่วยกางร่มให้กับสาวๆ
เว้ยไม่น่าใช่
แล้วที่นี่นะครับคือร้านอาหารยุ่นเหออีร้านที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เห็นทะเลสาบเอ๋อไห่แบบสวยๆ มาที่นี่ไม่ได้มากินข้าวแต่มาเรียนภาษาจีน เอ้าไหนลองเขียนเขาว่าไม่ไปไม่รู้สิ เรียนภายใน สามสิบ วิก็เป็นแล้วสุดยอด อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยคือร้านเนี้ยน่ารักมาก เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้นะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะคิวที
มาที่นี่ก็ต้องมากินไก่ย่างเมืองต้าหลี่ใครอยากสัมผัสรสชาติอาหารแบบพื้นเมืองต้องมาร้านนี้เลยครับ แต่ละเมนูคือเจริญอาหารสุดๆ คิวเทโคตรจะใจดีเจอครั้งแรกก็ให้ของฝากด้วย อีกหนึ่งที่ที่น่ามาสำหรับเมืองต้าหลี่นะครับต้องมาบ้านของปรมาจารย์แห่งการมัดย้อม มัดย้อมที่นี่นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าไป เอกลักษณ์ของเขาคือลวดลายบนผ้ามัดย้อมนี่แหละ แต่วันนี้เขาจะมา sample ให้เราดู
มามามาเดี๋ยวอาม่าจะสอนให้ เอาเชือกมันมัดเข้าแบบนี้นะคะคิวเท
แล้วนี่คือผลงานของใครก็ไม่รู้ครับ แต่แค่มาเดินแล้วมันสวย พูดตามตรงว่าน่ามาเก็บภาพมากๆ เที่ยวต่างประเทศกับ ทริป ดอท คอม ครบจบในแอปเดียว บอกเลยว่าสนุกเกินต้าน
ไม่ไปไม่รู้